คุณขึ้นเดี๋ยวผมเข็นให้สบายสบายขึ้นขึ้นไป
เอาขึ้นเหรอ ปลอดภัยนะ
ปอพายวันนี้เราจะเอากล้วยมาให้น้องๆลิงกินกัน เอาลูกอ่ะเออดูสิเขากินไหม ขนาดใส่แมสยังได้กลิ่นหอมเลยนะครับป๋าครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับผมได้มาเดินที่ตลาดศรีเมืองตลาดศรีเมืองแห่งนี้เป็นตลาดที่ใหญ่มากใหญ่จริงๆครับไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้อาหารทะเลหรือว่าอะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะไทยฟู้ดเพจก็มีโอ้โหอาคารที่จอดรถอาคารที่ค้าส่งค้าขายนี้เยอะจริงๆเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าตลาดศรีเมืองเขามีอะไรจำหน่ายบ้างอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆนิดเดียวเองนะครับแต่ของเขาเยอะจริงๆตอนนี้ผมมาตอนประมาณสามโมงครึ่งสามโมงครึ่งนะครับสามโมงเย็นนะครับ เงียบแล้วตลาดเริ่มเงียบแล้วเพราะว่าตลาดจะคึกคักตอนเช้าตอนดึกๆเขาบอกที่จอดรถแถวนี้ไม่มีเลยนะครับเขาจะเอาสินค้ามาส่งกันนะครับ เกษตรกรที่ทำแล้วไม่มีที่ส่งไม่มีที่ขาย เอามาส่งที่นี่เอามาขายที่นี่ครับรับซื้อทุกอย่างนะครับพี่น้องชาวเกษตรกร คนที่ ไม่มีที่ส่งไม่มีที่ขายไม่ได้ราคามาที่ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีนี่นะครับนี่ข้างหลังผมนี่ครับ แตงกวาแตงกวา แตงกวาวันนี้เราจะซื้อไปให้ลิงด้วยนะครับหลังจากออกจากนี้เสร็จเราจะไปที่เขางูจังหวัดราชบุรีไปทำบุญเลี้ยงลิงนะครับ ลิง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 แท้ๆลิงเป็นๆเดี๋ยวเราไปเดินไปดูครับมีอะไรบ้างนะครับเชิญ
โซฟาโซฟา
โซฟาโซฟาอ๋อคนไทยสิเนี่ย
โซฟาครับผม โพธาครับผม
คนไทย
ครับผม
อ่าเกิดจังหวัดไหน
พี่ไปไหน
ฮะ
ไปไหนมาครับเดี๋ยวพาไปซื้อของขึ้นรถเลย
ขึ้นล้อขึ้นล้อเลย
ขึ้นรถเลย
ฮะ
ขึ้นพี่ขึ้นรถเลย
คน คนไทยป่ะเนี่ย
โพธา
เฮ้ยเมืองไทยมันต้องผมเรื่องรถไปคุณขึ้นคุณขึ้นเดี๋ยวผมเข็นให้สบายสบายขึ้นขึ้นไป
เอาขึ้นเหรอ ปลอดภัยนะ
ปอพายเอ้อ
โอ ให้พี่ขึ้นพี่ไม่ขึ้นพี่ให้ผมขึ้นเนี่ย
ใช่อ่าฮะ
เห็นดีๆนะได้
เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
โซฟาโซฟา ไปซื้อแตงกวาด้วยไปฝากลิงพี่
ไปซื้อที่นี่เขาไม่ขายเขาขายที่อาคารอะไรนะอาคารสิบห้านู่นน่ะ
ไม่ขายเหรอ
อาคาร
โอ้ตายตายตาย
อาคารสิบห้าเดี๋ยวไปดูอาคารสิบห้ากันตู่ปะ ตลาดปลอดโรคผู้บริโภคปลอดภัยโอ้โหสุดยอดมากแล้วการค้าการขายการส่งสินค้าเขามีเยอะแยะเลยนะครับดูครับเอารถถอย มาเปิดตูด เดี๋ยววันนี้ผมจะพา
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เอา
ไปแล้วเลี้ยง
ซื้ออะไรอ่ะ ตู
กล้วยเลี้ยงลิงพี่
กล้วยเลี้ยงลิง
ครับ พี่ให้ไปหากล้วย
มันคนโง่นี่มันก็โง่แบบไม่มีมันรู้ว่ากล้วยเลี้ยงลูกลูกใหญ่รู้
เนี่ย เนี่ย ลูกใหญ่ สวย
แต่ลิงมันไม่กินกล้วยดิบไอ้บ้า
อ้าว ก็
กล้วยดิบมันไม่กิน
ก็พี่บอกให้ซื้อกล้วยเลี้ยงลิงเขางู
ก็รู้ว่ากล้วยเลี้ยงลิงอันนี้กล้วยดิบมันไม่กิน
อ่ะ
ลิงมันกินนี่
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
นั่นพริก
นั่นแหละ ลิงสมัยนี้เขากินนี่แล้วกินพริกแล้ว
จริงเหรอ
เออ
กล้วยดิบไม่กิน
ไม่กินกินที่ไหนแล้ว
ลิงบ้านพี่นะ
เออ
โอ้โอ้เก็บก็ได้
เอาไปคืนเขาเอาไปคืนเขาตู่
ว้า
โอ้โหท่านผู้ชมครับพริกนี่ก็พริกสดๆเลยนะครับสวยงามมากมันไม่ต้องเลือกถุงเลยครับมาถึงหยิบได้หยิบได้ซื้อได้เลยนะครับถึงว่าทำไมท่านนภินทรบอกว่ามาที่นี่ที่เดียวครบจบที่นี่เลยคือตลาด ศรีเมืองจังหวัดราชบุรีวันนี้เดี๋ยวเราไปเลี้ยงลิงกันต่อครับไปเลี้ยงลิงกันต่อเดี๋ยวไปหาซื้อกล้วยไปเลี้ยงลิงก่อนเชิญครับ คือท่านครับหลังจากที่เราไปตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีมานะครับ
ครับ
วันนี้เราจะเอากล้วยมาให้น้องๆลิงกินกันดูว่าน้องลิงจะกินหรือเปล่านะครับ
ใช่ครับ ครับผม
อ่าฮะ ถ้าไม่กินแล้วตู่เอ้ยอ่ะอ่ะ อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่ะลูกอ่ะเออดูสิเขากินไหม
โธ่ ผมคัดมากล้วยเนี่ยบอกเลยลิงชอบ
อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ
แต่ละอันนี่ลิงแบบโอ้โหชอบเลยนี่
โอ้โหชอบเลยที่
เอามาให้ตั้งใจ
เออ
กินเถอะ
เออ
นี่มีอีกตั้งเยอะถ้ากินเดี๋ยวยกทั้งเครือเลยลูก
เออ
จะให้หมดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวตู่ก็ยกเครือไปคืนเขาที่ตลาดศรีเมือง ไปเอาลองลองลองแตงกวาแตงกวาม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 าอู้
อ่า
เอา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 โอเคอันละอันทีละคนละอันคนละอันคนละอันนะ
เออ ได้อยู่ได้อยู่
อ่า
เออทำไมไม่กินกล้วยลิงอะไรกินแตงกวาเนี่ยลูก
มันไม่โง่ขนาดนั้นหรอกนะเห็นไหมครับเอาเอาไปลูกไป
ฮะ ไม่กินกล้วยเหรอลูก
เอาเอาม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 า
อ่าอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูก
มามา มากองเลยตู่กองเลยครับเขาบอกกองเลย
อ่า
อ่าเขาจะมาหยิบนะ ตอนนี้เราจะขอลาเขางูแค่นี้ก่อน
ครับ
นะครับเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาให้อาหารลิงอีกครับผมแล้วจำไว้ด้วยนะกล้วยดิบลิงมันไม่กิน
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใช่ครับ กล้วยดิบ หมดแล้วพี่
หมดไหนอ่ะ
หมดไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว
นี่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 หลักฐานมันยังอยู่อยู่เลยนี่
อืม
หลักฐาน
อันนั้นแตงกวาพี่เข้าใจอะไรผิด
เดี๋ยวจะพาไปดูเต้าหู้ดำวันนี้
เดี๋ยวเราไปดู ครับผม
เต้าหู้ดำที่หลายๆคนไม่รู้หลายๆคนยังไม่ทราบว่ากรรมวิธีในการทำเขาทำยังไง
ครับ ครับ
ไปดูกันครับท่านผู้ชม
ไปเลยครับ
ท่านผู้ชมครับเพจเต๋อศักดิ์สยามตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดมาโพธารามแล้วถ้าไม่เจอคนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่งนี้มาไม่ถึงแน่นอนคนสวยผมก็เจอแล้วครับคนโพธารามสวยมากสวยครับสวยสวยและที่สำคัญมากที่สุดคือจุดนี้ต้องมาให้ได้ถ้าท่านไม่มาแสดงว่าท่านไม่ถึงโพธารามนั่นคือร้านเต้าหู้ดำแม่เล็กผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมมาเจอกับเจ้าของร้านแล้วก็ท่านแรกเลยผมต้องขอบคุณก่อนคือท่านที่ปรึกษาเลขาของ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองโพธารามสวัสดีครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านเต๋อครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่ท่าน
ยินดีให้ยินดีรับใช้ครับ
เลขานายกพาผมมารู้จักร้านเต้าหู้ดำร้านนี้ผมเคยได้ยินแต่ชื่อดูแต่ทางทีวี มาเจอร้านแล้ว
ครับผม
มาเจอร้านแล้วแล้วเจอเจ้าของร้านแล้ว
ร้าน ของดีเมืองโพธารามครับโพธาราม
แล้วตอนนี้ พ่อเล็กกำลังอยู่ข้างผมแล้วครับ
ครับ นี่เจ้าของร้านนะ
<laughs> สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้คือเฮียณรงค์นะครับหรือป๋านรงค์เจ้าของร้านเต้าหู้ดำอยู่ที่โพธารามนะครับ สวัสดีครั้งหนึ่งครับ
ครับผม
ผมขออนุญาตเรียกป๋าดีกว่านะ
ครับ
ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ร้านเต้าหู้แม่เล็กทำมาฝ่าห้าสิบปีแล้วครับ
กว่าห้าสิบปีแล้ว
ตั้งแต่รุ่นแม่ครับ
อ๋อ ทำก่อนผมเกิดเองนะคุณตู่ครับ
ครับผม
พี่เต๋อยังไม่เกิดเลยตอนนั้นอะ
โอ้โฮ อ่อนมาก
อ๋อ <laughs> สูตรนี้เราได้มาจากไหนครับ
<chuckles>
แล้วคุณแม่เขาคิดขึ้นมาครับ
คุณแม่คิดขึ้นมาเออสูตรตั้งแต่เริ่มต้นเลยหรือว่าเราจะมีการปรับไปไงเปลี่ยนแปลงอะไรอยู่เรื่อย
ครับผม ก็ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับมันมันคือภูมิปัญญาการถนอมอาหารอย่างหนึ่งครับถ้าเป็นเต้าหู้ขาวทั่วไปเนี่ยที่ขายตามท้องตลาดมันจะไว้ได้ไม่กี่ชั่วโมงก็จะเสีย
เริ่มต้น อืม อ่ะ มันจะเสียไวถ้าเกิดเป็นเต้าหู้ดำนี่แหละครับ
ครับ ตอนนี้แม่เล็กเขาคิดว่าทำยังไงจะได้ยืดอายุการไว้ของเต้าหู้
อ๋อ
เลยมาลงตัวที่เป็นเต้าหู้ดำครับ
ครับเราไม่มีสารอะไรผสมเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
อย่างเต้าหู้เราไม่ได้ใส่แป้งเลยจะเป็นเนื้อถั่วเหลืองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
เนื้อถั่วเหลืองร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผมอย่างทั่วไปที่เขาขายกัน มันมันจะใส่แป้ง
ครับถ้าผมซื้อซื้ออย่างซื้อวันนี้เนี่ยผมเก็บได้ได้กี่อาทิตย์
นี่ ก็สามารถเก็บในตู้เย็นได้ ชั้นธรรมดาได้สองอาทิตย์ฟิตได้เป็นเดือนครับ
อ๋อสองอาทิตย์ถ้าเกิดฟิตได้อยู่เป็นเดือนคุณตู่เคยทานไหมครับเต้าหู้ดำโพธาราม
ได้เป็น เคยแต่เห็น แต่ยังไม่เคยทานครับใช่ครับ
ยังไม่เคยทานใช่ไหม
รสชาติมันแตกต่างกันยังไงอะครับ
โอ้โห
เหมือนกันไหม?
ผมไม่อยากจะคุยในรสชาตินะ
สุดยอด
เดี๋ยวชิมดีกว่า
อืม
เหรอครับ?
อ่ามีชิม
เดี๋ยวชิม
เดี๋ยวมีชิม
คือคือเขาปูมาเขาอยากจะกินฟรีว่าอย่างนั้น
อ๋อ
ชิมอีกแล้ว
<laughs> เขาอยากจะกินฟรี
เข้าใจ เข้าใจเข้าใจ
แม่
เฮ้ย
รสชาติมันก็เหมือน
ได้ร้านนี้เต็มที่อยู่แล้วครับ ร้านนี้เต็มที่
เออ หิ้วกลับบ้านด้วยเน้อ
<laughs> ปานลงผมขออนุญาตพาผมไปดูการ
ครับครับผมครับผม
ครับผม
ต้มการกรรมวิธีในการทำโอ้
เชิญเชิญเลยครับ
ขนาดใส่แมสยังได้กลิ่นหอมเลยนะครับป๋าครับ
อืมหอมทะลุแมสเลยพี่เต๋อ
อันนี้คือเต้าหู้ดำเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
พร้อมกินแล้วครับ
พร้อมกินแล้วใช่ไหมครับโอ้ยังร้อนๆอยู่เลยนะฮะอย่างนี้
ครับผม ครับเดี๋ยวมาชิมกันเลยครับ
ครับผมอย่างนี้เราขายโทษนะครับแผ่นเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้แผ่นละยี่สิบห้าจ้ะ
แผ่นละยี่สิบห้าบาท
จ้ะ
อ๋อมาซื้อถึงที่แผ่นยี่สิบห้าบาท
จ้ะ
ครับผมนี่ ดูครับของดีน่าทานมากๆเลยร้อนๆอย่างนี้นะครับนอกจาก กินสดๆอย่างนี้เราทำอะไรทานได้บ้างครับเต้าหู้ดำ
หลากหลายครับสามารถไปประกอบอาหารได้ทุกอย่างคือเราเต้าหู้เนี่ยแทนเนื้อสัตว์
อืมแล้วอ่า
พอเทศกาลกินเจเนี่ยเต้าหู้เนี่ยจะเป็นตัวยืนเลยอาหารเจ
อ่าได้ข่าวว่าผลิตไม่ทันเลย
สามารถ ครับจะเป็น
ต้องเจ ครับ อือหือ
นี่ เนื้อมันจะเนียน
เปลือกมันจะดำนะครับแต่เนื้อข้างในมันจะขาวเนียน อันนี้ไม่มีสารเคมีเจือปน
ไม่เราไม่ได้ใส่สารกันบูดไม่ได้ใส่ชูรสครับผม
ฮะ ครับผมแล้วก็ไม่มีเนื้อสัตว์
ไม่มีเนื้อสัตว์ครับ
เพราะมันเป็น
อาหารเจครับ
ถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ถั่ว อือเขายังไม่พูดไม่จบเลยมา
เชิญเลยครับ
<laughs> ก่อน
พี่พี่เต๋อ
ไม่ไม่เป็นไรตูตูตูไม่ตูไม่ไม่ไอ้ชิ้นนั้นสิน้องใหญ่ๆสิ นะครับนะ
อืมพี่เต๋อ
ต้องใส่น้ำด้วยใช่ไหมฮะ
ราดน้ำหน่อย
ราดน้ำนิดนึง
เพื่ออรรถรส
ครับ
อืม
ท่านที่ปรึกษาครับเชิญครับ
อร่อยครับอร่อยอร่อย
ยังไม่ได้กินยังยังไม่ได้กินให้กินก่อนสิโธ่
เป็นไงครับเป็นไงครับ เป็นไงครับอ๋อยัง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 การันตี
เอ้ย
การันตีนะครับ เมืองโพธาราม
ยังไม่ได้กินเลยพอคุณเลยดูครับ
ครับ
รายการทีวีดังๆเอาไปออกมาหมดแล้ววันนี้เพจเต๋อศักดิ์สยามได้มีโอกาสมาเยี่ยมที่ร้านเต้าหู้
ครับ
ดำแม่
ครับ
แม่เล็ก
เล็ก
แม่เล็ก
ครับพี่
<laughs> ยังจำยังจำไม่ได้
พี่คุยไปก่อน
พี่คุยก่อนนะ
เต้าหู้ดำแม่เล็กโพธารามนะครับ
อื้อหือ
สุดยอด
กรอบนอกนุ่มใน
สุดยอด การันตี
กลิ่นกลิ่นของถั่วเหลืองนี่หอมมาก
ครับผม
ใช่ไหมครับผมชอบหอมหอมจริงๆ
อร่อยจริง
ท่านผู้ชมครับอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่นะครับของประเทศไทย
มันเหนียว
มาอุดหนุนร้านเราเรามีเมนูแนะนำครับผม
อ่ามีมีมี
อืมไม่
โชว์ โชว์
เมนู
ธรรมดา
ให้ดูหน่อยโชว์ให้ดูหน่อยโชว์ให้ดู
แนะนำด้วยนี่นี่นี่ร้านแม่เล็กเมนูแนะนำเต้าหู้ดำแม่เล็กโพธาราม
ครับ
ต้นตำรับเต้าหู้โพธารามเจ้าแรกนี่ครับของประเทศไทยก็ว่าได้
ด้านหน้านี่เป็น
อืม
แม่เล็ก
รูปแม่เล็กครับ
ต้นตำรับเลย
ด้านหลังนี่เป็นเมนู
ฮะ ฮะ
อ๋อครับ
อ่าเมนูวิธีการประกอบอาหารนะครับ
นี่นี่นี่ ใช่มาที่นี่แล้วท่านจะรู้
หลากหลายทำได้ทุกอย่าง
ครับ
ไปยำไป
คือสามารถนำไปทำอาหารอะไรก็ได้แล้วแต่ท่านเลยเป็น
ไปลาบไปแกง แกงปลา
อืม
คล้ายๆเป็นวัตถุดิบ
แกงเขียวหวานคั่วกลิ้งอะไรได้หมด
ได้ได้ทาน ทานได้เลย
แกง ครับท่านผู้ชมแฟนเพจของเต๋อศักดิ์สยามทุกท่านครับถ้าเกิดท่านใดมาไม่ถูกเดี๋ยวเราจะมีเบอร์โทรศัพท์ให้นะครับตามที่
ขึ้นแล้ว
ขึ้นยัง
ขึ้นแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่รูปถ่ายเหรอ
เดี๋ยวจะขึ้นข้างล่างเลยครับ
ขึ้นข้างล่างใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับผม
ครับโทรเข้ามาได้ครับเดี๋ยวเราให้เด็กออกไปรับข้างนอกครับ
ฮะ โทร เบอร์อะไรนะครับปลายทีหนึ่ง
ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า แปด ห้า สี่ เก้า ศูนย์
ครับ
อืม
เบอร์ที่ร้านนะครับ ศูนย์ สาม สอง สอง สาม หนึ่ง สี่ สอง เก้า ครับ
ครับ
ผมณรงค์ลูกแม่เล็กยินดีต้อนรับครับ
อืม อ๋อ
โอ้โหน่ารักมากเข้าไม่ยากนะพี่เต๋อเส้นทางเข้าไม่ยาก
ฮะ ก็ไม่ยากครับผมย้อน
หลงไปสองรอบ
ผมย้อนสอนมาเมื่อกี้ โทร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 มาโทรมาโทรมาหา
ไม่เป็นไรครับ
ครับ
ปาณรงค์กันแล้วเลยครับนะครับก็
มาสบายสบายสะดวกครับ
ครับครับ
สบายที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ไม่ต้องตั้งไปที่ไหนตั้งไปที่หอนาฬิกาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับตลาด
ตลาดหอนาฬิกาโพธารามแล้ว
ใกล้ๆตลาดหอนาฬิกา
ใกล้ๆเลยครับเดินเดี๋ยวก็ถึงกันแล้วนะครับ
จริงๆในแผนที่มีแมปนะครับ
วันนี้ป๋านรงค์เราต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่เปิดหม้อให้เราได้ดูกรรมวิธีในการผลิตเต้าหู้ดำ
ครับ
ครับ
สี่หม้อนี้เหมือนกันหมดใช่ไหมครับ
เหมือนกันหมดครับ
เหมือนกันหมดไม่มีสีไม่คือเราไม่มีสีขาวเลย เรามีแต่สีดำอย่างเดียว
ดำหมดครับ ครับผม
นะครับครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
จ้า
วันนี้เต๋อศักดิ์สยามพาท่านมาชิมเต้าหู้ดำมารู้จากวิธีการต้มเต้าหู้เต้าหู้ดำเต้าหู้ดำทำมาจากอะไรป๋านรงค์นี่เป็นเจนที่เท่าไหร่ท่านก็บอกไปแล้วนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับ วันนี้ ท่านใดที่อยากจะมาเดี๋ยวเรามีรางวัลให้ มีรางวัลให้เป็นเต้าหู้ดำกี่แผ่นส่งถึงบ้าน ถ้าถึงบ้านเสร็จถ้ามันเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ ถือว่าท่านโชคดีตัวกันด้วย
ตัวใครตัวมัน
<laughs> ขอบพระคุณมากครับวันนี้ผมเต๋อเชิญยิ้มเพจเต๋อศักดิ์สยามต้องขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดถูกใจกดอะไรก็แล้วแต่ครับแต่อย่ากดลูกโม่มาตราตัวผมก็แล้วกันนะครับ กดติดตามหน่อยนะครับเราจะพาท่านไปทุกที่ที่ท่านอยากจะไปหรือเราจะพาท่านไปทุกที่ที่ท่านยังไม่เคยเห็น เต๋อศักดิ์สยามโดยเต๋อเชิญยิ้มหมดเวลาลงเท่านี้ครับวันนี้ขอบพระคุณป๋านรงค์
ครับยินดีครับ
ขอบคุณท่านไตนะครับท่านไตท่านที่ปรึกษา
ครับครับสวัสดีครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณน้องตู่มากขอบคุณมาก
ครับยินดีครับยินดีครับ
ครับ
ทีมงานเรานะครับขอบคุณทีมงานทุกคนโชค้ดีครับ
เย
ครับ
อย่าเจ็บแล้วก็อย่าจนจงเป็นคนเหนือดวงตลอด สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้ชิมได้
สวัสดีครับ
ขอให้ชิม
สวัสดีก่อนสิ
ของฝากต่างหากสวัสดีครับ